อ้าวมาครับ เดี๋ยวมาคุยกันหลังเกมเดือดๆเลยนะครับ หลังเกมที่สเปอร์เปิดบ้านแพ้ให้กับเชลซีนะครับ นี่ก็เป็นนัดที่ ห้า ติดต่อกันแล้วนะครับ ที่เราไม่สามารถ ชนะกับเชลซีได้เลยนะครับ เสมอยังทำไม่ได้นะครับ ก็เกมนี้นะครับ มีปัญหามีประเด็นต่างๆมากมายเลยนะครับ ก็เรามาเริ่มกันที่ สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนละกันนะครับ วันนี้เนี่ยวิคาริโอนะครับออกสตาร์ทเป็นผู้รักษาประตูแนวรับมีเชสเปนมิกกี้ฟานเดอร์เฟนเควินดานโซเปโรปอโลนะครับคู่กลางเป็นโรดริโกเบตันกู จับคู่กับเจาบาเลนยานะครับแนวรุกมีลูคัสเบิร์กวัลปาปซานะครับโบเมดคูดุสแล้วก็ทางด้านของโคโลมวยนี่เป็นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะครับข่าวดีอย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือได้ทางด้านของคริสเตียนโรเมโรนะครับเดสตินีอูโรกี้แล้วก็ทางด้านของโอโดแบร์กลับมาอยู่ในม้านั่งสำรองในเกมนี้นะครับ ก็มัน ออกสตาร์ทเนี่ยได้เร็วร้ายพอสมควรนะครับ เพราะว่าเริ่มมาไม่ถึง ผมน่าจะสัก ห้า นาที หก นาทีเนี่ยลูคัสเบิร์กวอลนะครับโดนบอลเตะอัดหัวไปแล้วก็เหมือนจะมีอาการ concussion สุดท้ายเนี่ยทีมงานต้องเปลี่ยนตัวนะครับก็สตาฟเปลี่ยนตัวเอาเบิร์กวอลออกแล้วก็ส่งทางด้านของชาวิซิมอนลงมาเล่นนะครับซึ่งซิมอนก็มาเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายแทนลูคัสเบิร์กวอลเนี่ยเลยนะครับเริ่มเกมไปสักพักเนี่ยโอ้โห ค่อนข้างที่จะตอนแรกเนี่ยเหมือนจะสูสีกันทั้งคู่นะมีโอกาสได้เอ่อเกมเล่นเกมลุกได้โอกาสวิ่งหาบอลบวกกันหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่กลับเป็นฝั่งของเชลซีที่มีโอกาสได้ลุ้นในการจบสกอร์มากกว่านะครับแล้วพวกเขาก็ทำได้ในนาทีที่สามสิบสี่นะครับอาจจะไม่ได้มีรูปขออภัยด้วยนะเออเพราะว่ามันมาไม่ทันจริงๆนะครับพรุ่งนี้ผมต้องไปหาหมอตอนเช้าก็เลยอยากจะรีบนอนคือรูปเนี่ยรูปเกมเนี่ยมันสู้เชลซีตอนแรกเหมือนจะได้แต่พอโดนประตูขึ้นนำจากจังหวะความผิดพลาดของตัวเองเนี่ยใครที่ได้ดูสดหรือถ้าใครที่ตื่นมาดูตอนเช้าเนี่ยลองไปดูในไฮไลท์นะครับมันบอลมันอยู่ในการครอบครองของสเปอร์แล้วแหละมิกกี้ฟันเดอร์เฟนคืนมาให้กับทางด้านของชาวิซิมอนก่อนที่ซิมอนจะป้ายคืนให้กับฟันเดอร์เฟนซึ่งวันนี้เห็นแล้วแหละว่าสเปอร์พยายามเล่นเกมบิวอัพตั้งแต่แดนหลังพยายามฝืนมากไม่ว่าจะเป็นปอโลเองหรือว่าเควินดานโซมิกกี้คือมันพยายามที่จะต่อบอลบิวขึ้นไปไม่รู้ว่ากลัวเปิดบอลไปแล้วพอไม่มีริชาร์ดิสันเป็นคนอื่นแล้วไม่มีตัวเก็บบอลหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่า มันจังหวะมันไม่ได้มันก็ต้องเตะทิ้งไปข้างหน้ามันฝืนจนเกินไปแต่ว่าไอ้จังหวะที่เสียประตูเนี่ย ผมให้มันแย่กว่านั้นมันไม่ได้ฝืนอะไรเลยนะครับมันเป็นจังหวะที่เราครอบครองบอลได้แล้วนะครับแล้วก็การคืนบอลของชาวิซิมอนให้กับทางด้านของมิกกี้ฟานเดอร์เฟนน้ำหนักมันขาดนะครับมันก็เลยโดนฉกมิกกี้ฟานเดอร์เฟนปั๊มมาเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ปั๊มดูดูปั๊มไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะมันก็เลยเสียบอลไปให้กับฝั่งเชลซีสุดท้ายนะครับเขาก็ปาดกลับมาให้กับทางด้านของเจาเปโดยิงตรงนั้นยังไงวิคาริโอก็ช่วยไม่ไหวนะครับก็เลยโดนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ แล้วเอาจริงๆเนี่ยมีประเด็นในครึ่งแรกเหมือนกันกับทางด้านของ โรดริโกเบนตันกูที่ไปเปิดปุ่มใส่ทางด้านของริสเจมส์ใช่ไหม ถ้าถามผมนะ ผมว่าแม่งก็มีโอกาสแดงเหมือนกัน มีโอกาสสูงด้วยนะครับ คือใช้คำว่าโชคดีแล้วกันที่ผู้ตัดสินนะครับ ไม่ไม่มี วี เอ อาร์ เข้ามาแทรกแซงในจังหวะนี้เนี่ย คือใช้คำว่าโชคดีได้เลยนะครับ เพราะว่าดูจากภาพช้าแล้วนะครับ คือจะให้แดงก็ได้อะมันมันให้ได้เลยนะครับ ไม่ได้ติดอะไรเลยนะครับ กับจังหวะนี้ก็ใช้ว่ารอดตายไป ซึ่งมีประเด็น หลังจากนั้นก็มีประเด็นใส่นัวกันนิดหน่อย แต่ว่าริสเจมส์กับเบนตันกูไอ้คู่กรณีเนี่ยก็จับไม้จับมือไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับ จะไม่มีปัญหากับกับคนอื่นมากกว่าผู้เล่นอื่นที่มันบวกกันเองนะครับ ก็ทำให้จบครึ่งแรกเนี่ยสเปอร์โดนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ เริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยแทนที่สเปอร์นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเล่นเกมรุกมากขึ้น มันต้องเติมเกมรุกมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ไม่รู้ว่านี่เป็นอะไร คือเอาง่ายๆนะ ถ้าถามผมอะเล่นเหมือนแม่งกลัวนักเตะเชลซีอะเออ เหมือนแบบกูสู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ตั้งแต่ในความคิดเลยอะจังหวะประทะ จังหวะวิ่งเข้าหาบอล การเคลื่อนที่เชลซีเขาดีกว่าเราหมดเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ไม่ว่าแฟรงค์จะแก้พยายามแก้เกมยังไง ส่งใครลงมา คือเอาโอเค เข้าใจว่าเปลี่ยนทางด้านของดานโซ่กับเบนตันกูออกตั้งแต่นาที หกสิบ เพราะสองคนเนี้ยมันโดนใบเหลือง แล้วเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะดุเดือดนะครับ เชลซีเขาแบบตัดได้ปุ๊บเขาสวน เขาตัดได้เขาสวน เขามีทั้งกานาโช เขามีทั้งเจาเปโดนะครับ เขาตัดได้เขาสวนอยู่แล้ว เอ่อ แต่ว่าเราเนี่ย อ่ะ ก็ส่งโรเมโรลงไป แล้วก็เติมทางด้านของริชาร์ลิสันลงไป คือหมุนทางด้านของปาฟซาลงมาเล่นเป็นกองกลางคู่กับเจาบาลินยา แล้วก็เอาซิมอนนะครับมาเล่นเป็นกองกลางตัวรุกนะครับ แล้วก็เอ่อผมไม่มั่นใจว่าโคโลมุยนี่มันเล่นอยู่ตำแหน่งไหนนะ หรือว่าโคโลมุยนี่เล่นหลังริชาร์ลิสันเป็นหน้าคู่ แล้วก็เอาทางด้านของซิมอนไปเล่นด้านซ้ายเหมือนเดิม แต่ผมคิดว่าน่าจะเหยียบซิมอนเข้ามาอยู่ตรงกลางมากขึ้นนะครับ ก็แก้แล้วยังไม่ดีขึ้นแก้อีกนะครับ เติมเดสตินี อูรุกี้เข้าไปถอดเปโดปอโล ซึ่งผมมองว่า เอ่อ ณ ตอนนั้นเนี่ย เรามีทางด้านของริชาร์ลิสันใช่ไหม แต่ว่าคนที่เปิดบอลดีอย่างเปโดปอโลโดนเปลี่ยนตัวออก ไม่รู้ว่าเรื่องพลังงานหรืออะไรหรือเปล่านะ แล้วก็ส่งเดสตินี อูรุกี้ไปย้ายเชสสเปนกลับมาอยู่ฝั่งขวา ซึ่งเราเคยเห็นแล้วแหละ พอสเปนมาอยู่ฝั่งขวาแม่ง combo มั่วซั่วกับคูรุตมาก อันนี้เนี่ยมันมันเห็นชัดเลยอะ combo มันมั่วมากอะเออ แล้วก็ส่งจอห์นสันลงมาส่งทางด้านของโอโดแบร์จอห์นสัน คือเสียงเหน่อไปแล้วนะ ส่งเบรนเนนจอห์นสันลงมานะครับ ส่งวิสันโอโดแบร์ลงมา ก็ ก็ลงมาทำไมอ่ะ คือไม่ได้ยกระดับเกมรุกอะไรขึ้นเลยนะครับ เอาอย่างนี้นะครับ เรามาดูสถิติของเกมนี้กันหน่อยละกันนะครับ ก็สเปอร์ครองบอล สี่สิบแปด เชลซี ห้าสิบสอง บอลมันครองบอลสูสีกันแหละ แต่เรามาดูที่โอกาสในการยิงนะครับ สเปอร์ทั้งเกมเล่นในบ้าน มีโอกาสยิง สาม ครั้งตรงกรอบ หนึ่ง ไม่ได้เลยสักประตู ค่า เอ็กซ์ จี ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ แม่งใช้แผน U shape แม่งต่อคืนหลัง ต่อคืนหลัง ต่อคืนหลังนะครับ แล้วไปดูฝั่งเชลซีนะครับ โอกาสยิงพวกเขา สิบห้า ตรงกรอบ เก้า นะครับ เอ็กซ์ จี เนี่ยอยู่ที่ประมาณสักเนี่ยแหละ สองจุดเก้า ประมาณเนี้ย สองจุดเก้า เกือบสามอ่ะ ซึ่งผมพูดคำเดียวเลยนะ คนเดียวที่ผมจะไม่ด่าอีกแล้วนะ นี่คือเกมที่สองแล้วนะ คนเดียวที่ผมจะไม่ด่าในเกมนี้คือวิคาริโอนะครับ วิคาริโอเกมนี้เนี่ย โอเค มันอาจจะแบบไม่ได้ ผมไม่ได้สนใจเลยว่ามันออกบอลดีไม่ดี เพราะว่าเกมนี้เรา เราพยายามจะบิว ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันทำไมถึงพยายามจะบิวขนาดนั้นนะ แต่วิคาริโอกดไป แปด เซฟนะครับวันนี้ แล้วมี super save ผมว่า สองถึงสาม ครั้งที่ช่วยสเปอร์เอาไว้นะ เออ นี่แหละคือคนเดียวที่ผมจะไม่ด่าในเกมนี้นะครับ ที่เหลือเนี่ย ก็ถ้าใครได้ดูสดถ่ายทอดสดเนี่ย ตามเสียงในสนามเลยนะ แฟนบอลในสนามก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ นี่ยังไม่รวมว่ามีประเด็นดราม่าของเชสเปนกับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนที่เหมือนจะเดินงอนงอนโทมัสแฟรงค์หน่อยด้วยนะครับ หลังจากจบเกมเนี่ย เออ ใครที่ยังไม่ได้เห็นภาพเนี่ย เข้า เข้าไปดูในเพจผมได้นะ ผมแชร์มานะครับ นั่นแหละมีประเด็นเหมือนกันนะครับ ก็ อ่ะ เรามาดูกันโดยรวมแล้วกัน คือที่ผมจดมาเนี่ย ปัญหาเลยนะวันนี้คือ เราโดนบีบนะครับ โดนบีบแล้วจ่ายบอลเนี่ย ไม่ขาดก็เกิน บิ้วบากอยากบิ้วมาก แต่ แต่เราไม่เคลื่อนที่อ่ะ คือผมดูเชลซีเขาเล่นเกมที่เล่นเกมรุกใส่เราอ่ะ เขาจ่ายเขาเคลื่อนเขามีพื้นที่ half space เขาจ่ายแบบ เขาไม่เคยเก็บบอลกับตัวไว้นานมากจนเกินไปอ่ะ เออ เขาจ่ายบอลให้เพื่อนปุ๊บ อ่ะ ตัวนี้เคลื่อน ตัวนี้มารอรับตรงพื้นที่ว่าง เขา เขามีตัวให้จ่ายตลอด พอสเปอร์ได้บอลปุ๊บ แม่งหมุนม้วน จะ จะไปให้ได้ จะแหวกให้ได้ จะ จะพยายามเลี้ยงให้ได้นะครับ แล้วโดยเฉพาะคูดุสวันเนี้ย จังหวะนรกมาก แม่งฝืน ฝืนแบบ ผมฝืน ผมเขียนว่าฝืนมาก <laughs> ฝืนชิบหาย ฝืนจนแบบ โอ้โห ผมเห็นแล้วหงุดหงิด แม่งไม่จ่ายอ่ะ มันไม่จ่ายอ่ะ แล้ว อ่ะ ตัวอย่าง ชาบี้ซิมอนเองวันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ จะเลี้ยงก็ไม่ผ่าน เกมระดับพรีเมียร์ลีกปะทะเนี่ยผมเห็นหลายครั้งแล้ว ผมไม่รู้ว่าถ้าในบุนเดสชนแบบนั้นมันได้ฟาวล์หรือเปล่า แต่ในพรีเมียร์ลีกแค่นั้นมันไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็คือแน่นอนแหละ ผมว่าแฟนสเปอร์คาดหวังกับซิมอนไม่มาก แต่ว่าผมก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบต้องให้เขาได้ปรับตัวหน่อยนะครับ มัน มันต้องให้เขาปรับตัวหน่อย แต่ว่าเขาก็เล่นไม่ดีจริงๆในเกมนี้ ต้องพูดตามแบบนั้นนะ แต่ว่าผมยังไม่จัดว่า โอ้โห แม่งกากขายทิ้งซะ ผมยังไม่ได้จัดแบบนั้นนะ แต่ว่าต้องให้เวลาเขาปรับตัวหน่อยนะครับ เพราะว่ายกตัวอย่างง่ายๆ ซอนฮึงมินปีแรกก็แทบจะย้ายทีมหนีอ่ะ เออ นะครับ ก็ ก็ต้องให้เวลาเขาปรับตัวหน่อย ย้ายมาจากบุนเดสเหมือนกันด้วยนะครับ อ่ะ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่วันนี้ผมรู้สึกว่าสเปอร์ทำได้ไม่ดีเลยคือการควบคุมอารมณ์นะครับ การควบคุมอารมณ์วันนี้ ต้องยอมรับแหละว่าเราเสร็จฝั่งเชลซีหมดเลยนะครับ เราควบคุมไม่ได้ แล้วพอควบคุมอารมณ์ไม่ได้ โดนรอบสนามเร่งเร้าอีก ก็กลายเป็นว่ายิ่งเร่ง ยิ่งมั่ว ยิ่งพลาดพลาดไปหมด แล้วก็ นั่นแหละ มันทำอะไรไม่ได้ แย่มากนะครับ ครึ่งหลังอย่างที่ผมบอกเราควรที่จะ พยายามหาโอกาสในการเข้าทำใช่ไหม แต่ครั้งครึ่งหลังนะครับ เรามีโอกาสยิงครั้งเดียว ไม่ตรงกรอบเลยนะครับ ไม่ตรงกรอบเลยนะฮะ แล้วก็จุดเด่นหรือว่าการโจมตีหลักของเราที่ไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุม ลูกทุ่มไกลนะครับ เซตพีซต่างๆนะ วันนี้ต้องชมฝั่งโรเบิร์ตซานเชสเขานะครับ ออกมาตัดได้หมดเลยนะครับ นั่นแหละก็ทำให้สเปอร์ไม่สามารถต่อกรกับแนวรับของเชลซีได้ อีกหนึ่งคนผมคือผมก็ คือมันต้องชมอ่ะ คือมาร์คคูคูเรย่าวันนี้แม่งเอาคูรุตอยู่จริงนะครับ คูรุตพยายามยังไงก็ไม่ผ่าน วันเนี้ย คูรุตแม่ง ไม่ผ่านเลยอ่ะ ไม่ผ่านทั้งทัศนคติทั้งทั้ง พอพอเหมือนแบบว่าผมไม่รู้ว่าเขาเขามีความคิดยังไงอยู่ในสนามนั้นเราคาดเดานักเตะไม่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าจะคิดในแง่ดีก็เหมือนแบบ เกมมันทำอะไรไม่ได้จนจนกูต้องทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า แล้วกลายเป็นว่าพอเขาพยายามมากจนเกินไป มันก็เลยเสียระบบไปหมดเลย ถ้าเทียบกับฝั่งเชลซีอ่ะเขาจ่ายปุ๊บปะเปาะปะมีตัวเคลื่อนปั๊บปั๊บแล้วจบจบได้ดีไม่ดีไม่รู้นะ แต่เขาจบไว้ก่อน ซึ่งมันกดดันเกมรับของสเปอร์ได้ดีมาก แล้วสเปอร์เนี่ยพอได้บอลเนี่ยโอ้ยกว่าจะเคลื่อนกว่าจะจ่ายคืนไปคืนมาอย่างงี้คนดูหัวร้อนอ่ะ หัวร้อนคือนั่นนี่หัวร้อนจริงโอเคผมเข้าใจได้ว่า มันไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้วแหละที่จะมาแบบโอ้ยวันนี้เราเล่นในบ้านเราจะคว้าสามแต้มใส่เชลซีผมไม่ได้พูดแบบนั้นอยู่แล้วนะผมพูดด้วยซ้ำก่อนเริ่มเกมว่า สำหรับผมผมพอใจแค่แบ่งแต้มเพราะว่าวันนี้เราเห็นแล้วแหละว่า แนวรุกของเชลซีอ่ะเขาก็ลงโทษเราได้ครั้งเดียวซึ่งครั้งนั้นมันคือการตัดสินเลยแล้วมันเป็นมันงี่เง่าอ่ะมันโง่อ่ะไอ้ไอ้ลูกที่พลาดอันนั้นอ่ะมันโง่อ่ะเออนะครับนั่นแหละมันก็ อืม มันมันให้คำตอบไม่ได้นะว่ามันเกิดจากอะไรอ่ะนักเตะเหรอ ผู้เล่น ไม่ตอบสนองแผนของแฟรงค์เหรอคือโอเคแหละเห็นเห็นปฏิกิริยาว่าพอไอเสียลูกแรกเนี่ยแฟรงค์แม่งโมโหเตะขวดน้ำเลยอ่ะคือ มันก็มีมองได้สองแบบคือนักเตะแม่งไม่ตอบสนองกับแผนแฟรงค์หรือที่แฟรงค์วางแผนให้กับนักเตะนักเตะเล่นไม่ได้สองก็คือ มึงไม่เชื่อโค้ชหรือเปล่าโค้ชมีบารมีไม่พอเหรอเออเพราะว่าอย่างฟานเดอร์เฟนเกมเนี้ยน้ำหนักขาดหลายครั้งเลยนะกับการจ่ายบอลน่ะ น้ำหนักแปลกๆหลายครั้งเลยและกลางสัปดาห์ก็ได้พักมาด้วยไม่ได้ลงเล่นเลยในในในเกมกลางสัปดาห์เออแต่ผมกลับรู้สึกว่าพอมีโรเมโรมามันพยายามจะเซตแหละมันพยายามจะเซตเกมมันไม่เหมือนเควินดานโซที่ เขาเซตเกมไม่ได้พยายามจะเซตแต่ว่าวันนี้บอลมันตายแล้วมันโดนบีบให้ออกข้างตลอดนะครับกลางเนี่ยโดนเอนโซโดนไคเซโดโดนอลิเจมเล่นยับเลยนะครับนั่นแหละคือปัญหาของสเปอร์ในเกมนี้นะก็ไม่รู้นะผมผมรู้สึกว่ามันมันต้อง มันต้องทำอะไรสักอย่างกับโปรแกรมที่กำลังจะมาต่อจากเนี้ย โอเค เรามองในแง่ของเกมรับนะ อูโดกี้กลับมา คริสเตียโรเมโรกลับมา ก็น่าจะทำให้มันมีการ rotation ที่ ที่อาจจะดีขึ้นนะครับ แต่บรรดาเกมรุกเนี่ย คือไม่ใช่ไม่มีตัวหมุนนะ คูดุส เอ่อ จอห์นสัน โนโรแบร์ นะครับ แล้วก็ชาวิซิมอน ริชาริสัน โคโลมวยนี่ เนี่ย list มา หก คนเนี่ย แม่งเล่นได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือตัวกลางเนี่ย มันมีคนเล่นเยอะ แต่มึงส่งวันเนี้ยแม่งครบ หก คนน่ะ วันนี้มึงส่งตัวสับตัวรุก หก คนลงไปในสนามอ่ะ ไม่มีคนไหนที่แม่งเล่นเข้าตาเลยอ่ะ เออ เหมือนมันเป็นตัวสำรองแบบ ตัวสำรองทีมเล็กหมดเลยอ่ะ เออ วันเนี้ย เอาผม list เลยอ่ะ โอเค เราไม่รู้ว่าเขาวางแผนมายังไง เสียเบิร์กวาลแล้ว แล้วมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะ แต่คือมัน มันไม่ควรที่จะแย่แบบเนี้ย โคโลมวยนี่ คูดุส ชาวีซิมมอน ริชาร์ลิสัน เบรนเนน จอห์นสัน โอโดแบร์ วันนี้ใช้ตัวรุก หก คน ไม่มีคนไหนที่ยกศักยภาพเกมรุกของสเปอร์ได้เลยในเกมนี้นะครับ ก็อ่ะประมาณนี้แหละ คือโหร้อนจริงนะครับ สิบสี่ นาทีแล้วด้วย เออ ก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับ คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ระบายกันมาได้ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อกลางสัปดาห์นะครับ ยังปวดหัวกันอีกยาวนะครับ แล้วนี่เพิ่งจุดเริ่มต้นของเดือนมหาโหดด้วยนะอ่ะให้กำลังใจโทมัสแฟรงค์กันต่อไปแล้วกันนะครับ ผม ผมยังคงเชื่อในโทมัสแฟรงค์อยู่ เพราะว่าผมให้โอกาสในการคุมทีม เพราะมัน มันต่างจากอาร์เซนอล ต่างจากเชลซี ต่างจากแมนยูด้วยซ้ำที่เขามีเวลาในการทำทีมมาสักระยะแล้ว นี่คือการเตรียมตัวเริ่มต้นใหม่ของ ของทีมเรานะครับ ก็อาจจะต้องให้เวลาหน่อย แต่ว่าก็อย่าเละเทะจน จนไม่รอดในช่วงคริสต์มาสแล้วกันนะ อ่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ